หน่วย ลอยกระทง วันขึ้น15ค่ำเดือน12วันลอยกระทง เนื่องจากมนุษย์เรานั้นได้มีการนำน้ำมาใช้ประโยชน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในการใช้อาบใช้ดื่มใช้รดน้ำต้นไม้และยังรวมถึงการทิ้งสิ่งปฏิกูลต่างๆลงในแม่น้ำลำคลอง ดังนั้นจึงกำหนดให้วันลอยกระทงเป็นวันที่มนุษย์ทุกคนจะได้บูชาและขอขมาพระแม่คงคาที่ได้นำน้ำมาใช้ประโยชน์ และยังเป็นการสอนให้รู้จักถึงคุณค่าของการใช้น้ำอย่างประหยัดอีกด้วย โดยในการลอยกระทงก่อนที่เราจะลอยกระทงลงไปในน้ำจะต้องมีการตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรในสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นการขอพรให้ชีวิตมีความสุข อีกหนึ่งความเชื่อที่เด็กๆเคยพบเห็นเกี่ยวกับวันลอยกระทงก็คือความเชื่อในการที่จะใส่เล็บและเส้นผมของตนลงไปในกระทงโดยคนไทยมีความเชื่อแบบโบราณว่า จะเป็นการลอยทุกข์ลอยโศก สะเดาะเคราะห์เอาโรคเอาภัยไข้เจ็บต่างๆออกไปจากตัวเพื่อเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดี และในการไปลอยกระทงสิ่งที่เด็กๆควรคำนึงถึงคือความปลอดภัยในระหว่างที่เด็กๆกำลังจะลงไปลอยกระทง เด็กๆจะต้องลอยกระทงด้วยความระมัดระวังและอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะเด็กๆ การรักษาสิ่งแวดล้อมก็เป็นปัจจัยสำคัญของการลอยกระทงนะคะเด็กๆกระทงที่เราจะนำไปลอยควรทำจากวัสดุธรรมชาติหรือวัสดุที่ย่อยสลายได้เช่นเดียวกับกระทงที่คุณครูได้พาเด็กๆทำไปแล้วยังไงล่ะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะสำหรับประเพณีการลอยกระทง สวยงามควรค่าแก่การอนุรักษ์มากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆก็อย่าลืมทำกระทงและนำไปลอยดูนะคะและก่อนที่จะลอยก็อย่าลืมขอพรตั้งจิตอธิษฐาน ขอขมาพระแม่คงคา และช่วยกันอนุรักษ์แหล่งน้ำให้เราได้มีน้ำใช้ตลอดไปนะคะเด็กๆ
ลอยลอยกระทง ล ยลอยกระทง
ลอยกระทง
คำศัพท์สำหรับหนูๆ
แก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
River River แม่น้ำ
บุญจะ
Port
ให้เราสุขใจ
Port ท่าน้ำ
ให้เราสุขใจ
Conserve Conserve การอนุรักษ์ Hair Hair เส้นผม
กันจริงวันลอยกระทง
Nail Nail เล็บ เด็กๆ อย่าลืมส่งภาพการลอยกระทงน่ารักน่ารักมาฝากคุณครูและเพื่อนๆด้วยนะคะเด็กๆ ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย
ให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ